สุดยอดเลนส์คลาสสิกที่จะมาสร้างตำนานบทใหม่ให้กับ Sigma เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับ พี่ใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review หลังจากที่ Sigma ได้เปิดตัวเลนส์ สามสิบห้า มิล f หนึ่งจุดสี่ DG เอส เอช เอ็ม Art ในปี สองพันสิบสอง ก็ต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่สร้างชื่อมาก ๆ ของ Sigma เลย และในครั้งนี้ครับ Sigma ได้เปิดตัวเลนส์ สามสิบห้า มิล f หนึ่งจุดสี่ รุ่นใหม่ก็คือตัว DG DN Art ออกมาต่อยอดด้วยการออกแบบเลนส์ให้มีขนาดเล็กลงแต่ประสิทธิภาพและก็คุณภาพของเลนส์เนี่ยจัดเต็มเหมือนเดิม ตัวเลนส์เองเนี่ยทำออกมา สอง เมาส์นะครับ ก็คือเป็น e mount กับเป็น L mount ตัวกล้องที่เอามาใช้งานได้ ถ้าเป็น e mount เนี่ยก็จะเป็น Sony E mount ทั้งตระกูลเลย ส่วน L mount สามารถใช้งานได้ทั้งกล้อง Panasonic กล้อง Sigma แล้วก็กล้อง Leica ที่เป็น L mount ก็เรียกว่ามีความยืดหยุ่นในการใช้งานพอสมควรเลยทีเดียว น้ำหนักของตัวเลนส์เนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบห้ากรัมสำหรับเลนส์ L mount แล้วก็ หกร้อยสี่สิบ กรัมสำหรับเลนส์ E mount นะฮะ หน้าเลนส์ของเขาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตร แล้วก็วัสดุภายนอกเนี่ยทำจาก ที เอส ซี หรือ Thermal Stable Composite ซึ่งเป็นวัสดุที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ เรียกว่าเอาไปใช้ในที่ร้อนที่หนาวเนี่ยทำงานได้แบบสบายๆ ตัวเลนส์ตัวนี้เขามี weather seal กันฝุ่นแล้วก็กันละอองน้ำด้วย ที่ตัวเลนส์เนี่ยจะมีแหวนปรับโฟกัสขนาดใหญ่อันนี้ค่อนข้างหนืดเลย ก็ช่วยให้เราสามารถโฟกัสได้แม่นยำมากขึ้น มีสวิตช์ปรับ auto focus manual focus อยู่ด้านข้าง มีปุ่ม เอ เอฟ Lock นะฮะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น Quick On Off คือถ้าเราเป็น Quick On เวลาที่เราหมุนปรับรูรับแสงเขาก็จะเป็น Quick แต่ถ้าเราตั้งเป็น Quick Off เวลาที่ปรับรูรับแสงก็จะเป็นค่า Vary นะฮะ อันนี้จะไม่ลงคลิกแล้วนะครับ ที่ตัวแหวนปรับรูรับแสงของเขาเนี่ยปรับได้ตั้งแต่ f หนึ่งจุดสี่ ถึง f สิบหก แล้วก็ การที่ปรับเป็นคลิกเนี่ยจะเป็นคลิกละหนึ่งส่วนสาม stop ก็คือหมุน สาม ครั้งจะเท่ากับการเปลี่ยนค่าไปหนึ่ง stop นะครับ ที่ตัวแหวนปรับรูรับแสงของเขาเนี่ยมีตัว A หรือ Auto Mode มาให้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเอาไว้ให้ตัวกล้องเนี่ยเป็นคนเลือกรูรับแสงให้ หรือเราจะปรับค่ารูรับแสงจาก dial ของตัวกล้องแทนที่จะมาหมุนที่แหวนตัวนี้ เราก็จะใช้ที่โหมดตัว A นะฮะ แล้วก็ข้างๆเลนส์ฝั่งนี้เองเนี่ยเขามีสวิตช์เป็นตัวล็อกเอาไว้กันเราหมุนเข้าไปใน auto mode โดยไม่ตั้งใจหรือหมุนออกจาก auto mode โดยไม่ตั้งใจนะฮะ แล้วก็เลนส์ของเขาเนี่ยมี hood มาให้ด้วยเป็นทรงกลีบดอกไม้ สามารถที่จะหมุนไขเข้ามาเพื่อที่จะใส่ที่หน้าเลนส์ตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็เวลาเราไม่ใช้เราก็หมุนกลับเข้าไปครับ ความรู้สึกตอนที่ได้ใช้เลนส์ตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยนะครับ คือเขาให้ความรู้สึกของเลนส์พรีเมียมมากๆ การประกอบวัสดุแน่นหนาแข็งแรง ด้านในของเขาเนี่ยประกอบด้วยชิ้นเลนส์มากถึง สิบห้า ชิ้น แล้วก็จัดเป็น สิบเอ็ด กลุ่มเลนส์พร้อมกับชิ้นเลนส์พิเศษที่ใส่มาให้เพียบ ไม่ว่าจะเป็น เอส แอล ดี สอง ชิ้นนะฮะ มี เอฟ แอล ดี หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ อี แอล ดี อีก หนึ่ง ชิ้น รวมถึงชิ้นเลนส์ที่เป็น Aspherical Lens อีก สอง ชิ้นนะครับ ส่วนกลีบรูรับแสงของเขาเนี่ยมีกลีบรูรับแสงมากถึง สิบเอ็ด กลีบ ซึ่งเลนส์ทั่วๆไปจะมีกลีบรูรับแสงอยู่ เก้า กลีบ แต่ว่าเลนส์ตัวนี้ให้มาถึง สิบเอ็ด กลีบ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเราได้รูรับแสงที่กลมให้ bokeh สวยงาม แถม bokeh ของเลนส์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าใสแล้วก็เคลียร์มาก คือถ้าใครที่ชอบแบบ bokeh ดวงสวยๆเนี่ยรับรองว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้ไม่ผิดหวังเรื่องของ bokeh แน่นอนนะฮะ ระยะใกล้สุดที่เลนส์ตัวนี้โฟกัสได้จะอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรครับ ค่อนข้างที่จะใกล้เลยทีเดียว คือเราสามารถที่จะถ่ายอาหารบนโต๊ะได้สบายๆ เรื่องของความเร็วโฟกัสเนี่ยนะฮะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะห่วง เพราะว่าเลนส์ Sigma เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องของความเร็วโฟกัสมากเท่าไหร่นักนะครับ ในการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยเท่าที่ใช้งานนะฮะ ก็ต้องบอกว่าความเร็วของเขาไม่ได้เร็วโฟกัสแบบปรูดปราดนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับหงุดหงิด สามารถโฟกัสวัตถุได้ดี ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้ระบบโฟกัสถือว่าทำออกมาได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆเยอะเลย ส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนชิ้นเลนส์เพื่อโฟกัสเนี่ยเป็นแบบ stepping motor ซึ่งการใช้โฟกัสแบบ stepping motor เนี่ยก็จะให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนตำแหน่งโฟกัสนะฮะ การเข้าการออกโฟกัสเนี่ยจะมีความนุ่มนวลมากขึ้น ข้อดีอีกอย่างของ stepping motor ก็คือความเงียบในการโฟกัสนะฮะ เจ้าเลนส์ตัวนี้เนี่ยเขาโฟกัสได้เงียบมากๆ ยิ่งถ้าเทียบกับตัวเลนส์ สามสิบห้า มิล f หนึ่งจุดสี่ ตัวเก่า ซึ่งมอเตอร์เป็น Hypersonic Motor หรือ เอส เอช เอ็ม เนี่ยนะครับเจ้าเลนส์ตัวนี้เงียบกว่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไปถ่ายวิดีโอเนี่ยเรื่องของความเงียบเนี่ยทำออกมาได้ดี การ transfer หรือว่าการเปลี่ยนถ่ายโฟกัสเนี่ยทำออกมาได้สวยนะครับ แต่อันนึงที่ต้องระวังก็คือว่าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเขามี focus bleeding เยอะมากนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นอาการคล้ายๆกับตัวเลนส์ Sony สามสิบห้า มิล f หนึ่งจุดสี่ gm ของเขา ใครที่จะถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งโฟกัสตอนที่เราถ่ายนิดหนึ่งนะฮะ อย่างโฟกัสใกล้แล้วก็ไปโฟกัสไกลเลยเนี่ย องศาการรับภาพของเขาก็จะมีการเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงครับ สำหรับเรื่องความคมของเลนส์ สามสิบห้า มิล f หนึ่งจุดสี่ dg dn ตัวนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าความคมของเขาเนี่ยมาตั้งแต่ f หนึ่งจุดสี่ เลย โดยเฉพาะตรงกลางภาพเนี่ยให้ภาพออกมาคมแบบสุดๆ แล้วก็ด้วยเกรดเลนส์ระดับนี้เนี่ยแทบไม่ต้องคุยอะไรกันมากแล้วครับ เรื่องของความคมชัดนะฮะ ที่ขอบภาพเนี่ย f หนึ่งจุดสี่ ความคมอาจจะ drop ลงไปบ้างนิดนึง แต่รี f ลงมานิดเดียวเนี่ยเราก็ได้คมแบบขอบถึงขอบแล้ว เรื่องของขอบมืดเนี่ยนะครับ ถ้าเปิดที่ f หนึ่งจุดสี่ ก็จะเห็นขอบมืดอยู่บ้าง แต่ถ้าเราหรี่รูรับแสงลงมาที่ f สองจุดแปด เนี่ยขอบมืดก็จะหายไปนะฮะ ส่วนเรื่องของขอบม่วงหรือ ซี เอ รวมถึงเรื่อง flare เนี่ยนะครับ ตัวเลนส์ทำออกมาได้ดีมาก ชิ้นเลนส์ของเขามีการเคลือบผิวเลนส์แบบ Super Multi Layer ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยลดเรื่องของขอบม่วงแล้วก็ flare นะฮะ เท่าที่พี่ใหญ่ลองถ่ายดูแบบจงใจแกล้งเขาเนี่ยก็มีขอบม่วงกับ flare โผล่เข้ามาให้เห็นอยู่นิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าพวกนี้เนี่ยโปรแกรมแต่งภาพช่วยได้นะครับสำหรับเรื่องสีที่ได้เนี่ยนะฮะ เรื่อง skin tone ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ก็สมกับเป็นเลนส์ Sigma แหละ แล้วก็พี่ใหญ่เอามาใช้งานกับตัวกล้อง Panasonic s five เนี่ยได้สีของภาพออกมาค่อนข้างที่จะดีเลย คือเราแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเกี่ยวกับสี ปรับแสงอีกนิดเดียวเนี่ยเราก็เอาภาพไปใช้งานได้แล้วนะฮะ โดยรวมเนี่ยเจ้าเลนส์ Sigma 35 mm f หนึ่งจุดสี่ dg dn ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆ ด้วยช่วงเลนส์ สามสิบห้า มิลก็มีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับ เราสามารถถ่ายภาพได้แทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิว การถ่ายอาหาร การถ่ายบุคคล หรือจะเป็นการถ่าย street หรือถ่ายสถาปัตยกรรมนะครับ แล้วก็โฟกัสของเขาเนี่ยระยะโฟกัสใกล้สุดอยู่แค่ สามสิบ เซนติเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เลยทีเดียว เราสามารถถ่ายอาหารได้ง่ายๆนะฮะ รูรับแสง f กว้างสุด หนึ่งจุดสี่ ก็เรียกว่าถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้แบบสบายๆ โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเยอะ รวมถึงการถ่ายในที่แสงน้อย f หนึ่งจุดสี่ เนี่ยก็ช่วยขึ้นมาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ กับค่าตัวของเลนส์ที่อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยถือว่าเป็นเลนส์ สามสิบห้า มิล f หนึ่งจุดสี่ ตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพง แล้วก็คุณภาพของภาพที่ได้สิ่งที่ได้จากเลนส์ตัวนี้เนี่ยพี่ใหญ่ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ